สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้อง
แม่นช่องโออยู่บ่นี่
<laughs> มื้อนี้ก็มากับหมวยค่ะ
ค่ะ พี่น้องหมวยพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะ
ค่ะ
ได้เมนูหยังมื้อนี้
มื้อนี้ได้ลาบเป็ดค่ะพี่น้อง
อุ้ย ลาบเป็ดกับพริกทอดก็แซ่บเนาะ
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยค่ะพี่น้อง
มา
มา เว้าแล้วก็กิน <laughs> บ่แม่นเฮาต้องมา บ่เว้าหลาย เว้าแล้วก็กิน
เว้าแล้วก็กิน ไป
ทรงผมใหม่ค่ะพี่น้อง
ให้พี่น้องทวงเอง
อ๋อ โอเค
เอาเลยเด้อ
โอเค เอา
เบิ่งสิ อู้ นี่ กลืนมักทะเด่น
อะไรคือกลืน คำเขานิดหน่อยคือเก่าแล้วพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลยดับ
แซ่บ อร่อยมาก ผู้ใดมากินเมนูนี้ก็มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้อง
มาลองกินอยู่
เอาลองดู
กำลังออก
อ่อน ปลาแบบพริก
มันต้องแบบลาบเป็ดอ่ะ มันต้องใส่ เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ ตั๊กแตนทอด ตั๊กแตนทอด
ตั๊กแตนทอดคือหยัง กินกับลาบเป็ดนี่บ่ โทษเด้อหัวหน้า เอาเข้าเนี่ย <laughs> มีหนังก่อน หนัง กลืน
เห็นปะ กินบักพริก บ่เผ็ดบ่เห็นปะ
บ่เผ็ดไปหาหมอ บักพริกมันเผ็ด แต่ว่าบักพริกบ้านมันจะเผ็ด เขาเอิ้นว่าหยัง เผ็ดพอดี เผ็ดๆ หอมๆ แต่ว่าพริกชี้ฟ้านั่นเผ็ดแฮง ถ้าจะเอามากินแกล้ม กินแบบ กินกับเป็นแบบ เป็นผักแกล้ม พริกบ้านเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บ
ไปย่างตลาดมา
ตลาดพิบูล
ได้ลาบเป็ด คำใหญ่ๆ
แซ่บค่ะพี่น้อง บ่ได้กินโดน มื้อนี้ทรงผมใหม่บ่วะ เท่อยู่เดะล่ะ
คนมันเท่เนาะ <laughs>
อันนี้ตัดผมใช่ไหม
ตัดได้แต่ผมน่ะตัดใจจะเข้าบ่ได้ดอก
นี่ล่ะ มาแนวนี้ล่ะ ไผน้อบัดนี้ ผู้ใดฮู้ตัวว่าเป็นคนนั้นก็คอมเมนต์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง
คอมเมนต์มาทุกคน ขออนุญาตเด้อ คำนี้
ลาบเป็ดกินกับกระเทียมดองก็เข้ากัน เป็นเม็ดๆอะ กระเทียมดอง
แซ่บเนาะ
อร่อยอะ
สุดแล้วเลย
ผักหลายๆ มันละ 5 บาท 10 บาทอยู่ตลาด
ออนซอน นี่แบบผักบานๆเนาะ
มายามใดก็หอบเมือยามนั้นเนาะ ออนซอนพี่น้อง ขนาดอยู่นี่ก็ยังไปซื้อเกือบทุกมื้อ
หอบเมือจนบ่มีหม่องไว้อะ
แซ่บ ตับ
คือมันกว้างขึ้นมา
มะระอ่อน
อัน
ๆ ดวงดีถืกมะระอ่อนมื้อนี้ ปกติเขาไปซื้ออ่อนกับแก่สลับกัน แต่ว่าส่วนมากสิแก่แล้ว เม็ดมันแข็ง ยำยาก แซ่บ อันนี้แซ่บ
ช่วงว่างหันนี่มะระมันโดนน้ำ น้ำมันอันท่วม อกหักช่วงกินข้าวก็บ่ได้
เป็นยังไง โหดด้วยว่าน่ะค่าจังหวัดเนี่ยน้อยหนึ่ง
กินข้าวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยว่า จักสิเฮ็ดจั่งใด
ตอนที่ตน
<coughs> น้ำหนักขึ้นละ10 โล
อกหักนี่น้ำหนักต้องลดได้โอ้ เฮาสวนกระแสบ่
เรื่องกระแส
อกหักแต่บอกแฟนไม่ได้เนาะช่วงนี้
นี่ เขาบอกว่า อันอกหักจากเขาก็กลับมาฮักกันเนี่ย
<coughs> บ่แม่น อกหักจากเขาก็กลับมาหาเฮาคือเก่าเด้อบ่
บอกเลยนะ
เฮานั่งอยู่หั่น
อืม
อร่อย
เบื่อ
บ่กล้ากินพริกทอดเลย เผ็ดแฮง อันนี้แต่พริกสด ข้าวเช้านะพี่น้อง ย้านมัน <coughs> แสบท้อง บ่ได้กินนมนำมื้อนี้ ปกติสิกินกาแฟ กาแฟเย็นมาก่อน มันก็มีส่วนผสมของนมเนาะ มันก็ได้ฮองท้อง อันนี้บ่ได้กินอีหยัง ท้องว่าง
ข้าวเหนียวบ่แข็ง
เอาเลย แก้แค้นแม่
แข็งของกิน
ยังกลืน <coughs> แก้พิษอัน แก้พิษอันอยู่บ่โอ้
นี่ละ
แนวอัน แนวแก้แค้นนะ
เข้าพรรษา คันออกพรรษานี่ล่ะ เจอโลดนะ
นึกว่าออกพรรษาแค่มื้อเดียวนะ มื้อที่ออกพรรษาน่ะ
อ๋อ โอ้ รับมุกบ่ทันเลย ว่าสิกินคำหน่อยๆ มันอดบ่ได้เว้ย มันแซ่บ
กินโลด อกหักกินหลาย
ๆ บักพริกก็บ่ เผ็ดตำอยู่บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
ทนได้ ขนาดเขาบ่ฮักก็ยังทนได้อยู่ เบิ่ง
คนนั้นอยู่บ่
บอกคือหลายคนนี่เนาะ
ซับล้างทันอยู่บ่ล่ะ
ซับบ่ทัน เพราะว่าบ่เคยซับ
ให้แน่แต่ ให้แน่แต่ซับบักหุ่งเนาะ
อืม
อืม
สิซับจั่งใดก็มีแต่ผู้เดียวเนาะ
<coughs> กะชงให้เว้าแบบนี้นั่นล่ะ <laughs>
จั่งว่าเขาบอกว่าคือบ่เห็นเปิดโตเนี่ยจะเปิดโตจั่งใดเปิดโตเทื่อละห้าคนพู้นวะ
อืม พู้น ระดับหัวหน้าเนาะ
อืม
อลังการไปเลย
คันมันรับกันได้ก็ไคอยู่ เขาบอกเขาอยากรู้ว่า
แล้วเขาก็เครียดอีก นี่ก็อกหักคือเก่าบัดนี้ ครับ
นี่คำเนาะ
อืม
แล้วก็ กินต่อเรื่องคลิป เดี๋ยวเอาเขามาละ คำเนี่ย
เอาเลยกินบ่ค่อยได้ปานใด เห็นกินบ่ค่อยได้นะแต่ว่า
กินบ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย
อืม ป๊าดบัว แซ่บ
แข่งด้วยกันบ่
อืม อืม อร่อยมาก
โอ้ยพี่น้องมือก็แซ่บมากค่ะ
สุดยอด
ลาบเป็ด <laughs> กินกับหมวยค่ะพี่น้อง
ค่ะ
พอดีมาก วันเกิดไอ้หมวยเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
โอ้เมื่อคืนพอดีมากวันเกิดไอ้หมวยเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ก็เลยพากันมื้อนี้ ลาบเป็ด
ค่ะ เมนูแซ่บๆเลยที่เด็ด
เนาะ เนาะปิดคลิปนะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ด้วยค่ะโอ๋เอ๋กับหมวยไปแล้วค่ะมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ